นี่จากการล้างกอยคำมาหลังบ้านกะนี่จะให้เบิ่งจะมีฟองขึ้นมา น้ำกอยในช่วงนี้ก็ยังเป็นสีขาวสะอาดอยู่เลยนะจ๊ะบ่เป็นสีขาวสะอาดจ้ะสีจะออกไปทางมีแป้งเนาะจ้ะขาวนวลๆตักออกเลยจ้าใส่น้ำลงไปเลยจ้าสมัยก่อนก็ใส่น้ำคลองเนาะจ้าแต่ว่าสมัยทุกมื้อนี้ก็ใส่น้ำประปาจ้ะใส่น้ำคลองก็จะมีเชื้อแบคทีเรียก็จะมีกลิ่นก้อยก็จะเหม็นแหน่จักหน่อยจ้าแต่ว่าซุมื้อนี้เนาะเฮาก็ป้องกันไว้เพื่อมีสารเคมงเคมีเอาที่มันสะอาดแล้วก็มั่นใจอันนี้ก็แช่ไว้อีกนะจ้ายามเช้าก็ล้างอีกเช้าเย็นเช้าเย็นสามมื้อแล้วไว้เป็นมื้อที่สี่หลังบ้านสิมาถ่ายให้พี่ๆเบิ่งอีกเนาะจ้าหลังจากมื้อที่สี่ไปน้ำตรงนี้ก็จะใสแจ๋วจ้าพี่ๆนี่ก้อยกะแช่มาได้สามคืนแล้วเนาะจ้าอันนี้คือคืนที่สี่สี่ห้าหกนี่ก็คือแค่เปลี่ยนน้ำมื้อละครั้งเนาะจ้าพี่ๆความเปลี่ยนไปก็คือน้ำน้ำของก้อยนี่จะใสขึ้นแล้วนะจ้าอันนี้คือเฮาก็คือหลังบ้านเฮ็ดชิ้นใหญ่แหน่จักหน่อยจ้าเพื่อจะเฮ็ดก้อยแห้งจะได้บ่มุ่นเฮาก็ต้องแช่เพื่อความมั่นใจก็ยังต้องแช่ต่อไปเนาะจ้าพี่ๆก็คือล้างน้ำแล้วก็แช่ไว้อีกสามคืนหลังจากนั้นหลังบ้านจะมาให้พี่ๆเบิ่งว่าก้อยที่เฮาเฮ็ดแล้วนึ่งแล้วหน้าตาสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าในขั้นตอนนี้ก็คืออันนี้หลังบ้านยังไม่ได้ล้างนะคะคือวันนี้เฮาล้างก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวหลังบ้านจะให้เบิ่งความเปลี่ยนแปลงจากการล้างน้ำออกนะคะนี่จ้ะหลังจากเราล้างเสร็จแล้วก็จะรู้ว่าน้ำของก้อยใสขึ้นนะคะในคืนที่สามผ่านไปจากก็ต่อไปก็ล้างแค่วันละครั้งก็พอนะจ๊ะถึงวันที่หกถ้าถ้าอยากจะกินก็กินได้จ้ะถ้าถ้ายังอยากจะแช่ต่อไปเพื่อความเหนียวนุ่มให้มากขึ้นก็แช่ต่อไปได้จ้ะพี่ๆพี่ๆจ้ามาเบิ่งกันจากก้อยหลังบ้านอันนี้คือครบมันจะเป็นงานบุญแล้วเนาะจ้ะต้องเอาขึ้นแล้วหลายคืนแห้งหลังบ้านแช่จนแบบอันนี้คือน้ำใสแจ๋วแล้วเนาะจ้ะแช่นี่น่าจะเป็นสิบคืนนะจ๊ะพี่ๆหรืออาจจะมากกว่าตอนนี้มันจะนิ่มมากพี่ๆดู มันนิ่มแล้วก็ตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะมันจะเหนียวมากแล้วด้วย หลังบ้านก็จะ อ่าเอาขึ้นเลยเนาะจ้ะขั้นตอนนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะ จะจะเอาขึ้นอ่าให้น้ำซาวขึ้นจากน้ำให้มันสะเด็ดน้ำ ขั้นตอนนี้คือนำไปเก็บใน ถ้าเก็บในช่องฟรีซนะจ๊ะพี่บีนะจะ อยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ ถ้าให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ถุงใส่กล่อง ปิดฝามิดชิดเก็บในช่องตู้เย็นธรรมดาก็จะเก็บได้นานเหมือนกัน สวัสดียามเช้าจ้าพี่ๆนี่พ่อใหญ่ มาแต่รับไปรับกลับมาแล้วนะคะเนี่ยกำลังจะเข้าบ้านกันวันนี้หลังบ้านจะนึ่งกอยให้พี่ๆดูนะคะมีพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านทักถามมา วันนี้จะให้พ่อใหญ่เป็นกระต่ายหนึ่งวันนะคะ
กระต่ายเหรอ
กระต่าย
กระต่ายแปลว่าอะไรวะ
<laughs> ต้องขูดมะพร้าวไง
อ๋อเหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะพ่อใหญ่เป็นกระต่ายนะคะวันนี้เราจะมาดูกันนะคะกอยที่หลังบ้านทำน่ะแช่ไว้นานมากๆเลยจนได้เวลาแล้วแล้วนึ่งแล้วเสร็จแล้วเราจะมาแจกอาแจกย่า แล้วเมื่อเช้าหลังบ้านก็ทำไปวัดเรียบร้อยแล้วนะคะครบขบวนการละ เดี๋ยวอ่าฟ้าเปิดอีกวันสองวันเราก็จะเตรียมไปขุดไปล่าอีกชุดหนึ่งเอามาไว้ทำให้พี่ๆ เอฟ ซี กันนะคะนี่ทางเข้าบ้าน เดินกันมาจากข้างบนเนี่ยนะคะ
เฮ้คุณย่าพาดู คุณย่าพาดูจะมาวันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบ่ ยี่สิบสามนี่คงอาจจะแห้งก็ได้นะคุณย่าพาดูถ้าถ้าถ้ามาช่วงนี้นี่
ไม่ไม่
ไม่แห้งนี่ดู
มันกรมอุตุเตือนว่าจะยังมีฝนต่อค่ะ
มีฝนต่อเท่าไหร่
ก็อีกหลายวันอยู่หนักด้วย
เหรอ
จ้ะ
ถ้าหนักด้วยนี่แย่เลยนะ
ก็นี่แหละค่ะถนนเข้าบ้านคุณย่าก็ต้องลุยแบบนี้นะคะ
คุณย่าก็ลุยแบบนี้เราต้อง
ไปจนถึงนู่นนะคะ
ต้องใส่ใส่รองเท้าบูทนะครับ
<laughs> เนี่ยค่ะต้องเจอแน่นอนเลยเนี่ยค่ะสภาพเนี่ยต้องบูทอย่างเดียวนะคะ เนี่ยหลังบ้านถ้าไม่ใส่บูทนี้ก็คือจบเลยค่ะเนี่ย จะเป็นแบบนี้ตลอดเส้นทาง
ไม่ใส่บูทก็คือไม่ต้องใส่รองเท้าเลยแล้วไปล้างเท้าที่นู่น
อ่าแบบนั้นก็ได้ ไปถึงแล้วก็เราไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะให้เดินถึงบ้านก่อนนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้แหละไปตลอดทาง เก็บภาพบรรยากาศเช้าๆให้ค่ะ
มีน้องด้วยนี่มาใส่เบ็ดกบได้เลยนี่
อะไรนะ
มีน้องด้วยใส่เบ็ดกบก็ได้
โอ้ยหลังบ้านยกขาไม่ไปติดตม เบ็ดกบสิใจไปยังกบ
เอาใส่พูดเฉยๆว่ามาใส่เบ็ดกบได้
ป้าโถ
ไม่ใช่ว่าเราจะกินกบด้วยเราเป็นญาติกันกับกบ
อย่ากินเพื่อนหลังบ้านไม่ได้นะ พ่อใหญ่เมื่อคืนนี่นอนหลับไหมย่านผีบ่เจ้าเมื่อคืนนี่
นอนไม่ค่อยหลับ กลัว
หมาหอนหมาหอนสนั่นเลยเด้
ผีหลอก กลัวผีหลอกทีนี้เราก็เลยเปิดไฟไว้รอบบ้าน
<laughs> เออก็บ่บ่ได้เอิ้นพ่อใหญ่คือบ่ย้ายแถวๆข้างบ้านเจ้าของนี่ให้
ก็ญาติเขามาขอ ดูหอน้องนี้น้องนี้เนี่ยก็ลึกอยู่
พ่อใหญ่สิย้านผีเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะหลังบ้านบ่อยู่นี่พ่อใหญ่สิเปิดไฟไว้รอบบ้านรอบช่องเลย
เมื่อตัวนี้จะเป็นหนองที่ลึกที่สุดนะ
รถรถนาทีก็ติดตรงนี้แหละ
ถ้ารถ รถนาทีเข้ามานิดเดียว ถ้าเข้ามาเยอะนี่
นี่ไงก็มาก็มาผลักกันตรงนี้ไง นี่ไงผลักกันตรงนี้
เออถ้าถ้าเข้ามาเยอะนี่ ต้องเอารถเครนมายกออกเลย <laughs> ดูน้ำครับดู
เดี๋ยวนี้มีปูนา มีมีกบ มีเขียด
มีกบมีปูนา มีปลาช่อนน้อย โอ้ยเนาะ
ก็จะถึงแล้วนะคะบ้าน
ดูถนน
ไม่ใช่บ้านแม้กระท่อม
น้อยกลางนา โอ้ยนี่น้องน้องนี่ลึกลึกลึกที่สุดนี่
ประมาณนี้
น้ำ
ไอ้ที่มองดูแนมเห็นว่าเป็นหญ้าคลุมไว้นี่ คือยายางลงไปเด้อจ้ะ คือเละตุ่มเป๊ะเลยนะจ๊ะนี่ นี่แนมเบิง
ขึ้นขา
แนมเบิงนี่คือจังนี่มีเกิดหอผักกะแยงเด้อจ้ะ เพราะใหญ่ที่จริงหลังบ้านน่ะสิเอาผักกะแยงผักกะแยงหอมมาปลูกเนาะ
เราไม่ถือเรื่องนี่น้องเนาะ
ปลูกใส่หนทางเจ้านี่แล้วจะบ่เฮ็ดจะบ่เฮ็ดทางก็ปลูกผักกะแยงกินเลย
ลงไปดูปลาเหลี่ยม
พ่อใหญ่กินข้าวอยู่จ้ะ ให้มาก่อไฟหนึ่งถาพ่อใหญ่เลยเนาะจ้ะพ่อใหญ่มาให้พ่อใหญ่ปอกบักพร้าวให้ รอไฟกาดจักหน่อยเราไปเก็บใบเตยกันจ้ะพี่ๆ สองใบก็พอจ้ะ หลังบ้านจะใส่ใบเตยลงไปใบหนึ่งนะจ๊ะพี่ๆร่องพื้นคืออีกใบหนึ่งเราเอาไว้ใส่ตอนมันสุกเพราะว่าถ้าหากว่า เราไปใส่เบิดทีเดียวคือกลิ่นเตยก็จะเศร้าหอมเลยจ้ะ นึ่งนานๆก็ความหอมก็จะคลายลง ว่าง่ายๆว่าเอาไว้อบตอนสุกอีก อีกใบหนึ่งอีกกาดหนึ่งค่ะ ใส่ก้อยลงไปเลยจ้า หลังบ้านก็นึ่งหลายแน่นะจ๊ะอันนี้ แพ็คใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ลงไปเลยค่ะขั้นตอนนี้ไม่ต้องยังไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ถ้ามีหม้อซึ่งที่กว้างๆก็จะสุกง่ายขึ้นนะคะ อันนี้นึ่งก่อย ปิดฝาจ้า รอดนะจ๊ะพี่ๆเพราะว่าเป็นเตาถ่าน ปอกมะพร้าวเท้าพ่อใหญ่จ้ะ หลังบ้านหาบักพร้าว บักพร้าวตื้นๆบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวบักพร้าวแห้งมา เจอแม่ค้าต้มค่ะ แม่ค้าว่ามะพร้าวทึนทึกจริงๆมันบ่แม่นจ้ะเป็นมะพร้าวแห้ง ซึ่งเฮาน้อยจ้ะ ต้องใส่หมดทุกแผ่นนะคะถึงจะสุก น่าจะละจ้ะพี่ๆน่าจะสุกแล้วแหละ อร่อยมากเลยพี่ๆเหนียวมากยังกับข้าวเหนียวเลย เดี๋ยวหลังบ้านจะใบเตยอีกใบใส่แล้วก็ ปิดฝาเนาะจ้ะเอาไปยกลงได้เลยจ้ะ ปิดไว้ให้ใบเตยสุกค่ะก็เอาลงได้เลยเลยจ้ะพี่ๆนี่ค่ะ ใบเตยเปลี่ยนสีนิดหน่อย แล้วก็ยกลงแล้วอบไว้ก่อนนะคะ
เชฟจากญี่ปุ่นนะครับนี่
ผู้
จะมา เอาใช้ข้างนี้ก็ได้นะ
บอบอบอมันสิหักเอาทั้งหน้ามันแม่น
นี่เหรอ
อ่ะฮะ เบิ่งเด้อพี่ๆเด้อสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ พูด พูด สิอุ้ยน้ำหวานอยู่บ่พ่อใหญ่
นี่นี่ดูดิ
หวานอยู่บ่
ไม่ได้เรื่องเลย เอาทำไมไม่ตรงกันเลยอ่ะเนี่ย
ขูดยากเด้อถ้าบ่ตรงกัน มีเจ้าบ่พ่อใหญ่
มีนิดหนึ่ง
แล้วมาหาตัวเฮาว่าบักพร้าวเปลือกผงเนาะแม่ค้าก็ได้โอ้
ผงคืออะไร
ก็คือมะพร้าวทึนทึกไง
ถึงทึกคืออะไรอ่ะโอ้ทำไมพูดไปเรื่อยๆ
ทึนทึก ทึนทึกก็คือมะพร้าวที่กลางกลางแก่กลางอ่อนไงแต่ว่า
โอ้เหรอ
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ทำไง
ขูดค่ะ
ขูดเอาเอาอะไรขูดด้านนี้หรือด้านนี้ขูด
ด้านนี้ค่ะด้านนี้
ด้านนี้
ค่ะ
เออขูด
อ่าเบิ่ง
แล้วมันจะมีรูปร่างยังไง
เบิ่งเด้อพี่ๆเด้อหลังบ้านสิให้เบิ่งเด้อ
โอ้ยมันไม่ออกนี่
จากนี้ไปฮอดมื้ออื่นสิได้กินบ่เนาะ
ดู มันจะได้กินไหมเนี่ย เราเนี่ยทำไมไม่เราเอาด้านนี้ลองดู
เออ ด้านไหนก็ได้ถ้าพ่อใหญ่ทำได้เนี่ยเอาที่พ่อใหญ่สบายใจเลย
เอาด้านนี้ลองดูนะครับ
ได้ได้
นี่เห็นไหมมันออกอยู่นี่
เขาก็ทำไวๆทีๆตัวพ่อใหญ่
ทีทีโดนมือฉันว่าไงอ่ะ
อันนี้หลังบ้านจะทำให้ดู
ไม่ไม่ต้องแล้วคำว่าทีทีก็รู้วิธีทำอยู่คือทีที
<laughs>
ถ้าลองทำดูเดี๋ยวจะ ทำวิดีโอแป๊บนึง เอ้าในละแว่นตาฉัน
พ่อใหญ่ก็ต้องดูด้วยสิ
โอ้ยงั้นบ่ทำมันยิกยิกอย่างนั้นน่ะ
อ่ะ ก็บอกว่าทีที
โอ้ยเนาะ
ปวดมือแล้ว
คุณมือแล้ว
จ้ะ
นี่ไงเอายิกยิกเนี่ย
ยิกยิกนี่แหละค่ะ
มันจะยาวเหรอเอายอกยอกได้ไหม
ไม่ไม่จำเป็นต้องยาวขอให้มันผุดออกมาได้
อืม
ทางขวางก็ได้พ่อใหญ่ ไม่จำเป็นต้องทำ
ทางขวางมันจะโดนมือมันไม่มีแรง
เอา เอาที่พ่อใหญ่สะดวกเลยจ้ะ
นี่ไงนี่ไงนี่
นี่ก็จะแบบระคาย มันแหย่นะบ้านเฮาเออมันแหย่จักหน่อย แหย่กาวค่ะ รู้จักไหมคำว่าแหย่ เชฟญี่ปุ่น
แง่คืออะไร
<laughs>
คำว่าแยะคืออะไรแยะ
คำว่าแหย่
แง่คืออะไรเป็นยังไง
ก็คือแบบว่าไม่นุ่มไงเป็น
อ๋อมันไม่นุ่ม
ใช่ใช่ใช่
มันรู้สึก
สักๆตรงคอหน่อยนึง
อ๋อเหรอเพราะอะไรเพราะมันสั้น
เพราะมันแหย่
เอาไม่ไม่เพราะเพราะตัวนี้สั้นหรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่มะพร้าวมันแก่
อ๋อมะพร้าวมันแก่
จ้ะ มะพร้าวมันไม่เป็นมะพร้าวที่
อะไรแก่นี่ไม่ดีหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่พ่อใหญ่ใช่
คนแก่ก็ไม่ดี
ใช่ถูกต้อง
เออ มะพร้าวแก่ก็ไม่ดี เขาบอกว่ามะพร้าวแก่ยิ่งแก่ยิ่งมันนะ
มันไม่ได้เถียงว่ามันมันไม่มันมันมันแต่มันแหย่
แต่มันไม่ดี เองเหรอ
จ้ะทำไปว่าทำไปแล้วเมื่อวาน
อ๋อ
เรามาใช้กระต่ายที่บ้านคุณตาหูดง่ายมากเลยกระต่ายมีขา
อืม
อืมกระต่ายไม่มีขา
ทีนี้กระต่ายขาด้วนเนาะ
กระต่ายขาด้วนกระต่ายแก่
กระต่ายแก่ขาด้วนด้วยมันจะไปไหนได้มันกระต่ายตัวนี้ รู้สึกจะ ไม่ดีแล้วนะเนี่ยทำยากแล้วนะครับ
ทางเอาจริงเอาจังมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวว่างๆจะพาไปขุดอีกนะ
ได้ได้ได้ เพราะตอนนี้ไม่มีคอนเทนต์เหมือนกัน <laughs>
<laughs> เกี่ยเห็ดก็กำลังออกแต่ว่าค่ารถน้ำมันรถไม่มีแล้ว
โอ้เห็ดออกหลายที่มากเลยนะที่ดูเนี่ย
ไปไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลย
เราไปไหมวันนี้ เพราะฉะนั้นเราไปก็แห้วเหมือนเดิม ข้างล่างมีแต่ชาวบ้านที่ ไปหาเต็มไปหมดแล้วไม่ประสบความสำเร็จพออย่างตัวนี้ด้วยไหม
ตัวด้วยตัวนี้ด้วย
อาร์ตสิลาย
งานสร้างแล้วเจ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังบ้านยืมเครื่องบินพี่อินทิราได้เดี๋ยวหลังบ้านจะพาไป
เออแมนแมนเห็นคือบินเหลืองๆเราอยู่นั่น
<laughs>
เออ เฮาเฮายืมแล้วเฮาก็ บินไป
แม่นๆเฮาเฮาบ่ต้องง้อมอไซค์เลยทีนี้
เอ่อเทิงผู้อันนั้นเลยเนาะ ผู้จองนายอยเลยเนาะไปจอดลานเครื่องบินเนาะ
ใช่ๆมันมีลานจอดจอดอยู่
เราไปทำ พลานหินไว้เราก็ไปจอดมันมีอยู่แล้วลานพลานหินนะ
มันมีอยู่แล้วที่หลังบ้านทักว่าเป็นลานตากมัน <laughs> ลานจอด
อินทิราขับมาเลยนะขับมาเลยจะยืม
<laughs>
ขับมาจากออสเตรเลียเลยถึงบ้านเรา
มะพร้าวเนาะจ้ะขูดไว้แล้ว มีหลายใส่หลายถ้าเป็นมะพร้าวทื่นถือแข็งแซ่บเด้อจ้ะ
ก็ไม่แรงวันไว้ปั่นอะไร
จ้ะพี่ๆว่าสิคลุกใส่ถาดบ่พอถาดมันน้อย
คลุกใส่หม้อเหรอ
คลุกใส่หม้อเลย
ต้องใส่น้ำตาลไหมแบบนี้
ใช่ค่ะหลังบ้านเตรียมมาแล้ว
เอาลองปรุงให้ท่านผู้ชมดูสิ
น้ำตาลกับเกลือ
ใส่อะไรบ้างฉันจะ
น้ำตาลนี่แล้วแต่นะคะ
ฉันจะนอนหลับทับจิต
นี่จ้ะก้อยหลังบ้านปั้นติดกันบนข้าวเหนียวเลยพูด บ่ต้องห่วงเรื่อง
ก็เหนียวเถอะ
เหนียวคักจ้ะทั้งเหนียวทั้งนุ่มเลย ได้เวลามันได้เด้พ่อใหญ่เฮาแช่จนได้เวลาพุ่น ก้อยก้อยตลาดนี่ส่วนมากเขาเจ้าแช่บ่ได้เวลาเขาเจ้าฟ้าวนำขาย มันก็จะเป็น เป็นซั่วซั่วซั่วเวลาเคี้ยวมันบ่นุ่ม
แช่มาเป็นครึ่งเดือนเลยเนาะ
โอ้ยครึ่งเดือนเลย ตั้งแต่มื้อพุ่นตั้งแต่มื้อหลังบ้านลงคลิปเนาะจนฮอดมื้อนี้พ่อใหญ่ก็คิดเบิ่งติล่ะ
เป็นเดือนเลย
ครึ่งเดือนเกือบเดือนเลยครึ่งเดือนน่าจะ
ครึ่งเดือนกว่าเนาะ
สิบหกสิบเจ็ดวันนั่นแหละ
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปขุดอีก
ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้อ่ะพ่อใหญ่ อันนี้ก็คือใส่จักหน่อยไปก่อนเนาะจ้ะแล้วแต่สูตร
น้ำตาลนี่ใช้น้ำตาลแดงใช่ไหมหรือสีอะไรก็ได้
ตาลแดงน้ำตาลขาวได้หมดพ่อใหญ่
อ๋อที่ที่ใส่น้ำตาลแดงคือไม่มีเงินซื้อของแพงมากงั้นเถอะ
ก็คือน้ำตาลแดงเป็นน้ำตาลบ่ขัดสีเป็นอะไรที่อิงธรรมชาติที่สุด
เหรอ
น้ำตาลสีขาวเป็นน้ำตาลฟอกสี
แสดงว่าน้ำ
น้ำตาลทรายขาวทำน้ำเชื่อม ใสติ้ง
ที่ใส่น้ำตาลขนาดนี้เวลากินกอยจะไม่เป็นเบาหวานเหรอ
ไม่เป็นเบาหวานเพราะว่าหลังบ้านขาดน้ำตาลขาดความหวานอยู่
อ๋อ ไม่เผื่อท่านผู้ชมก็กินใน
ก็ใส่น้อยไงพ่อใหญ่ปริมาณ
ท่านผู้ชมเขาเอาไปทำกินน่ะ
ปริมาณเอาที่กินได้เลยบางคนก็ไม่ใส่ด้วยซ้ำ
เหรอ
คือไม่ต้องเน้นเอาหลังบ้านเป็นบรรทัดฐานค่ะสูตร
คือคืออย่าหวานมากนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่า มันอาจจะเป็นโรคเบาหวานได้นะ
กลัวจะ อาจจะเป็นโรคเบาหวานใช่ หลังบ้านน้ำตาลน้อยอ่ะแค่เจ็ดสิบกว่าเองหลังบ้านกินได้อีกหลายกระสอบเลย
เหรอ หรือว่าผมเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ไม่รู้ไม่ได้ตรวจมาหลายปีแล้วนะครับพี่อินทิรามองเห็นนี่กูไม่กินแล้วมันเอาอะไรคั้นวะ
<laughs> มื้อละเนาะ บ้านเฮาก็กินจั่งซี้ล่ะพ่อใหญ่
คุณแบ็คแจ็คนี่คงกินไม่เป็นเลยเนาะท่านประธานเนี่ย ผมไม่เคยเห็นกอยด้วยซ้ำไปมั้ง
อุ้ย กลับมาหลังบ้านกินเบิดซุแนวแล้ว
เหรออย่าลืมขุดขี้นูนให้แกกินหน่อยเด้อ
แม่น แม่นแม่นแม่นพูดเฮ็ดพูด
ป่นขี้นูนเนาะแล้วก็ป่นเห็ดไข่เนาะให้ประธานกินเนาะ
แม่นแม่นอุ้ยเราบ่กินดอก
ใคร ใครมาเยี่ยมเรานี่จะได้กินอาหารแปลกๆนะครับ
เราสิเอาใส่โหลไว้แล้ว
เมนูบ้านๆเมนู ไม่ใช่เมนูพิสดารนะแต่
พี่พี่อินทิราพี่อินทิรากับ
เมนูง่ายๆเนาะของชาวอีสาน
อินทิราอันพี่อินทิรากับเชฟยันจองปลาไว้แล้ว
อืม
อินทิราแล้วมาพร้อมเชฟแล้วว่าปลาเบิดซาแน่นอนแล้ว
ตำขี้นูน เชฟยันมาก็ดีนะอยาก
แกทำกับข้าวกินเองเนาะ
อยากอยากจะเรียนรู้วิธีการทำคลิปของแกอยู่วันนั้นแกอธิบายทางโทรศัพท์ไม่ไม่ค่อยได้เข้าใจ
มาเป็นคนรอธรรมดาแล้วเนาะเอาใส่กระโปรง <laughs>
ใส่กระโปะ เนี่ย
เหนียวเหนียวบ่ใหญ่แซ่บคักยังว่า หวานมันอร่อย
มันอร่อยนะครับแต่มันเสียที่กลิ่นนะครับ คือปกติกินกอยต้องมีกลิ่นเหม็นนิดนึง
อืมอันนี้ไม่เหม็นเลย
ตุๆหน่อยนิดนึงเพราะที่กินในตลาดนะอันนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
อืม เอาหลังบ้านเฮ็ดน้ำสะอาดเด้บ่มีเชื้อแบคทีเรีย ปกติก้อยนี่สมัยพ่อแม่เฮาแช่น้ำคลองเนาะเวลาเทออกมาจากหวดโอ๊ย <laughs> เหม็นปานหนึ่งขี้เขาเจ้า <laughs> สูตรหลังบ้านก็คือทุกอย่างง่ายหมด <laughs> อ่ะหลังบ้านสิเท
ต้องตากไว้ไหม
บ่ตากแล้วเนาะมันสิแห้ง
เทแล้วแบ่งไหมยากอ่ะ
แม่นค่ะหลังบ้านเทใส่กระถาเทศปกคลิป
ตกลงเราจะไปหาเห็ดไหมทำไมฉันเหนื่อยอย่างเงี้ย
ก็เอาที่พ่อใหญ่สบายใจนะถ้าพ่อใหญ่อยากไปก็ไป
เอาพรุ่งนี้ดีกว่ามั้งวัน
ถ้าพ่อใหญ่จะพาไปพรุ่งนี้ก็
วันนี้มันสายแล้ว
อ๋อได้ได้พรุ่งนี้เราก็เดินทางเช้าหน่อยเนาะ
อืม
ก็สั่นมื้ออื่นเจอกันในคลิปเก็บเห็ดเด้อจ้ะพี่ๆมื้อนี้พ่อ
พรุ่งนี้ไปตั้งแต่ตีสี่เลย
พ่อใหญ่ก็เมื่อยหลังบ้านก็บ่ได้นอนเนาะจ้ะมื้อคืนนี้เพราะว่าลุกแต่ตีสองพันเมื่อตั้งแต่เที่ยงคืน กับต่างคนต่างบ่ได้พักผ่อนพ่อใหญ่ก็นอนบ่หลับหลังบ้านก็ ต้องตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อจะทำงานในส่วนนี้จ้ะ นี่ค่ะหน้าตาของก้อยหลังบ้าน กะงามประมาณนี้ใส่พ่อใหญ่ขึ้นไปให้ยากับอานุ่งเนาะจ้ะพี่ๆเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจนะจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์พอได้พูดคุยพอได้หายคิดถึงเนาะจ้า เจอกันคลิปเก็บเห็ดคลิปของมื้ออื่นจ้าพี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า